ค่ะป้านีคะปราสาทนี้เพิ่งเปิดได้กี่วันแล้วคะ
วันที่หนึ่ง
เพิ่งเปิดหลังจากไอ้ที่
เกือบอาทิตย์แล้วค่ะ
ที่มีปัญหานะวันวันที่สามสิบวันสามสิบ
วันที่หนึ่ง อ่าอ่า
อ่าวันที่สามสิบ
ได้ห้าวัน
อืมห้าวัน
มันปิดปิดปิดมานานยัง
ปิดมานานแล้วตั้งแต่มีสถานการณ์ไม่ไม่ดีอ่ะ
อืม
อืมก็ปิดมานาน
ปกติแม่ต้องเข้ามาที่นี่แบบมามาไหว้มาขอพรอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เข้ามาสามเดือนพอได้เข้ามาดูรู้สึกยังไงบ้าง
ก็มีความสุขไง
ตื่นเต้นเนาะ
มีความสุขแล้วก็ตื่นเต้นว่าอุ้ยของเรามาปิดนานเกิน
เออ
อืม
ปราสาทนี้มันสำคัญกับคนพื้นที่ยังไงป้านี
สำคัญสิลูกสำคัญ
ยังไง
สำคัญเพราะมัน มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะๆที่ชาวบ้านมาขอพรขออะไรก็ได้สมใจนึก
อืม
ค่ะ
แล้วเออ
ทีนี้มันตอนนี้อะค่ะปราสาทตาควายกำลังเป็นประเด็นกับทางฝั่งกัมพูชา เราเองในในพื้นที่อะค่ะ กลัวว่าทางฝั่งกัมพูชาจะอยากได้ปราสาทตรงนี้ไหมคะ
อยากได้ก็จะเอาไปทำไมก็ของไทยอ่ะ ของไทยค่ะ
อืม
อืมถ้าเข้ามาถึงขนาดนี้ก็ไม่ใช่แล้วอันไทย
อืม
ห่างจากเขมรตั้งเป็นกิโลล่ะ
อืม
อืมมันไม่ได้ชิดเหมือนตรงนั้น
อืม
ห่างมาขนาดนี้เดินมาก็เอาเอาเป็นไงก็เป็นกันดีคะ
มันเคยไหมที่แบบว่ามาเคลมว่าตรงเนี้ยแบบไม่เคยเนาะ
ไม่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 เคยได้ยินค่ะ
อืม
ไม่เคยได้ยิน
อืม
อืม
ทีนี้ค่ะวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ค่ะป้านีจะมีการวางปักหมุดชั่วคราวค่ะ หลังจากนี้เราก็จะทราบแล้วว่าใครลุกล้ำแล้วก็จะได้ที่ดินของเราคืนนะคะ ตรงนี้เรารู้สึกยังไงบ้าง
ก็ดีใจไง ดีใจ ดีใจมาก
มีความหวัง
มีความหวังมีความหวัง อืม เพราะทหารแนวหน้าเขาทำงานอยู่
ค่ะ
อืมป้านีคิดยังไงที่ว่าเราไปกู้ระเบิดกัมพูชายืนมองเราแบบไม่ให้ความร่วมมืออะไรเลยอะไรเงี้ยไม่เข้ามากู้ด้วยอะไรเงี้ยแม่
อืม
แล้วก็มันยังมีแบบดีดลูกแก้วก่อกวนด้วยก็มี
ก็ไม่เหมือนที่ตกลงกันไว้อะเนาะ
อืมก็เป็นวันที่ตกลงกันไว้
อืม
ว่าจะร่วมกันกู้ระเบิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม เขาทำไม่เป็นมั้งมาทำเหมือนไทยไม่เป็นเขาก็เลยยืนดูตัวอย่างก่อน
อืม เออเออ <laughs> คิดไหมพฤติกรรมพฤติกรรมแบบนี้มันจะทำให้แบบว่า ฝั่งเราเองคือเราเก็บก็เก็บไปฝั่งมันสุดท้ายก็คือไม่เก็บอะไรเงี้ยก็อาจจะแบบไม่ได้ที่กลับคืนมา
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นแหละ
อืม
เราก็ต้องเก็บสิเก็บของเราถึงไหนเราก็ตามเก็บไปมันเขาไม่เก็บก็ช่าง
อืม
แต่เราต้องเก็บไปถึงที่เรา
อืม
ให้ถึงจุดหมาย เส้นนี้เส้นของเรา
อืม
เราก็ต้องเก็บไปของเราให้หมด
อืม
เขาไม่เก็บก็ไม่เป็นไร
อืม
อืม
การการทำข้อตกลงครั้งนี้ป้านีเชื่อใจฝั่งกัมพูชาไหมคะ
อืม
ทำไมทำไมไม่เชื่อ
ไม่เชื่อ
ไม่เชื่อหรอก
ไม่เชื่อ
โอ้โหไปฟังอะไรมันได้ มันคบไม่ได
ตกลงมากี่ครั้งแล้วล่ะ
้ ตกลงมากี่ครั้งแล้ว มันคบได้ที่ไหนตอนเช้ามันบอกว่าฉันจะไปทำงานให้คุณนะ อ่า พอสายมามันไม่มา มัน มันพูดไม่ อะไรนะมันว่าอะไรนะมันพูด
ฮะ กับ
กับตอกอืม
อ่ะ ตอนนี้เป็นช่วงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วค่ะป้านีป้านีเองมีที่ดินที่จะต้องเข้าไปเก็บเกี่ยวผลผลิตไหมคะช่วงนี้
มีค่ะ
อืมเมื่อวานนี้ทางทหารเองผู้การเองบอกว่าสามารถเข้าไปเก็บเกี่ยวได้เลย
อืม
แต่ว่าถ้ากลัวก็สามารถบอกทหารได้ป้านีเองจะเข้าไปเก็บเองหรือว่าจะไปพร้อมทหาร
ก็ให้ทหารเข้าไปด้วยค่ะ
อืม
อืม
ให้ทหารเข้าไปเกี่ยวด้วยเลย
เกี่ยวด้วยเลยมั่นใจ
รอคำสั่ง
มั่นใจถ้าทหารขึ้นรถเกี่ยวด้วยมั่นใจ
อุ้ย
อืม
ป้านีทราบไหมว่าฝั่งเรามีการไปลุกล้ำฝั่งเขาไหมคะ
ไปลุกล้ำตรงไหนอ่ะ
อืม
อืม
ป้าเนี่ยทางเจรัตเนี่ยแกบอกว่าในพื้นที่บ้านตั้งแต่หลัก สี่สิบสองถึงสี่สิบเจ็ด เนี่ยมันมีตรงที่ว่าล้ำดินแดนเขาเหมือนกันเราอยากจะโต้หรืออยากจะพูดอะไรบ้าง
ไม่มีหรอกค่ะก็ดูหลักหมุดสิให้ดูหลักหมุด
เออ เออ
ไม่ต้องมาเถียงกันว่าของใครถึงไหน
เจอ
ดูหลักหมุดไปเลย
นะ
อื มจะสี่สิบไหนก็ดูหลักหมุด
อ๋อ
ท่านทำไว้หมดทุกหมุด
ค่ะ
สนิมขึ้นแล้ว
อืม
เออจะมากล่าวหากันว่าล้ำเขาได้ยังไงใช่ไหม
อืม อย่ามากล่าวหากันเลย
ที่ดินเราก็คือที่ดินเราเนาะ
ใช่ของเราก็คือของเราไงโอ
อืม
ก็ใช่แล้วยายรัฐแกเป็นคนได้มาก่อนแล้วแกก็ว่าอย่างนั้นได้ใช่ไหมล่ะ
้ เออ เออ เออได
ได้ไหม้ล่ะเออ
อืมอืมอืม
อืม
โอ